เมื่อวานนี้เบนยามินเชสโกนะครับลงสนามในเกมที่สโลวีเนียเจอกับสวีเดนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเชสโกในเกมเมื่อคืนกันว่าเขาลงเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างในภาพรวม รวมถึงข่าวของอังเกโลสติลเลอร์ครับจริงๆโอเคสติลเลอร์อยู่ใน ทีมชาติเยอรมันชุดที่แพ้สโลวาเกียในเกมนัดล่าสุดนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปเอาฟอร์มเกมเดียวแล้วเอามาตัดสินนักเตะเลยมันก็คงดูจะโหดร้ายเกินไปแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ยังคงสนใจนะครับแฟนๆหลายคนก็ยังคงอยากจะให้แมนยูไนเต็ดดึงสติลเลอร์เข้ามาเสริมทีมสถานการณ์ดีลสติลเลอร์เป็นอย่างไรบ้างรวมถึงเรื่องราวของคอบบี้เมนูที่บางท่านก็อาจจะ อยากตามข่าวนี้เหมือนกันนะครับ เรื่องราวของ2นักเตะ ที่ไม่ได้อยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นนักเตะทีมอื่นนั่นแหละแต่ว่า ตอนนี้2คนนี้อยู่ในเรดาร์ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนะครับและหนึ่งในนั้นคือผู้รักษาประตูที่ หลายท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเอาละเกริ่นพอสมควรครับไปว่ากันในรายการประเด็นปีศาจแดงวันนี้กันครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นปีศาจแดงครับประจำวันที่6กันยายนตรงกับวันเสาร์นะครับซึ่งก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่เงียบๆเพราะว่าเป็นบอลทีมชาติเอาเป็นว่าเราไปเข้าประเด็นเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา เบนยามินเชสโกลงเล่นให้กับทีมชาติสโลวีเนียครับจริงๆ จะเรียก ผิดกันบ่อยนะสำหรับสโลวีเนียกับสโลวาเกียนะครับผมเองก็ยังจำผิดอยู่หลายครั้งนะครับซึ่งชาติของเบนยามินเชสโกเนี่ยคือสโลวีเนีย นะครับถ้าเป็นสโลวาเกียเนี่ยจะเป็น ทีมชาติที่มาเร็กฮัมซิกเคยเล่นนะครับชื่อจะคล้ายกัน สโลวาเนียลงเจอกับสวีเดนครับซึ่งสวีเดนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีวิกตอร์เยอเคเรสลงเป็นศูนย์หน้าใช่มันก็กลายเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์เล็กๆนะครับกับการได้ดูเชสโก้กับเยอเคเรสเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งสารภาพว่าผมไม่ได้ดูเต็มเกมนะครับเพราะว่าก็ พักหลังเนี่ย ช่วงดึกๆนะครับก็ ไม่ค่อยได้ดูฟุตบอลแล้วนะครับสุขภาพต้องมาก่อนต้องขออภัยด้วย แต่ว่าทั้งเชสโก้แล้วก็เยอเคเรสไม่มีประตูทั้งคู่คือคู่นี้จบเสมอกันไป2-2นะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงคนยิงให้กับ สโลวีเนียเนี่ยนะครับเป็น 2 นักเตะที่ผมว่าหลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นหู นะครับลูกแรกเนี่ยเป็นซันดี้ลอฟริกนะแล้วก็ลูกที่2เนี่ยนะครับเป็นผลงานของแซนวิปอตนิกส่วนสวีเดนนะครับคนยิงเนี่ยคือแอนโทนีอิลังกาอันนี้หลายท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะครับอดีตนักเตะเราซึ่งเพิ่งจะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลส่วนอีกคนคือยาซินอายารีของไบรตัน ทีนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า เชสโก้วันนี้เนี่ยจับคู่กับทางอันดรัสปอรานะครับในระบบ 4-4-2 แต่ถ้าสมมติว่าเรามาดูจังหวะการเล่นของเชสโก้คือโดยส่วนมากนะครับจากที่ทาง นักวิเคราะห์หรือว่า content creator ต่างประเทศเนี่ยเขาตัดไฮไลท์ของเชสโก้มาฝากกัน จังหวะโดยส่วนมากนะครับจะเป็นจังหวะที่เขา drop ต่ำลงมาถ่างออกข้างแล้วก็มาเชื่อมกับเพื่อน นะครับโมงชงให้เพื่อนโมงต่อให้เพื่อนพักบอลให้เพื่อนมันก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเอาว่านำตรงคือสโลเวเนียก็ไม่ได้มีมิติการเล่นนะครับในแผงมิดฟิลด์หรือว่าไม่ได้มีนักฟุตบอลที่แบบเทพถึงขนาดจะต่อบอลกันเป็นทอดๆหรือว่าสามารถขึงบอลใส่คู่ต่อสู้ได้ฉะนั้นบอลมันจะมาถึงเชสโก้โดยส่วนมากในจังหวะบอล direct แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีช็อตสวยๆเพราะว่าผมพาดหัวไว้ว่าเชสโก้ครอสสวยคือมันจะมีช็อตหนึ่งครับที่เชสโก้เนี่ยรับบอลต่อจากเพื่อน นะครับแล้วก็พาบอลขึ้นมาทางฝั่งขวานี่แหละเสร็จปุ๊บก็ดึงไว้ครับหาจังหวะ ล็อกนะครับแล้วก็ดึงจังหวะเสร็จปุ๊บนี่เลยครับ เปิดครอสเข้ามาที่บริเวณเสาไกลเปิดจากขวาเข้ามาตรงนี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหเพื่อน ไม่สามารถจบสกอร์ได้ นะครับช็อตนี้เนี่ยน่าเสียดายมากคนยิงเนี่ยนะครับน่าจะเป็น ทาง ปีต้าสโตยานโนวิช ตัวริมเส้นนะครับจบสกอร์พลาดไปนะครับผมเปิดคลิปไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ภาพนะครับแต่เป็นอันว่า ลูกนี้เชสโก้ครอสสวยมากนะครับย้อนพาไปดูอีกทีหนึ่งช็อตนี้แหละนะครับเปิดเน้นๆใช้คำว่าบรรจงเปิดครอสย้อยมาให้สโตยานโนวิชได้จบแต่จบไม่ได้ นะครับส่วนที่เหลือที่ผมบอกไปครับก็จะเป็นจังหวะที่พักบอล นะครับหรือว่า โมงบอล นะครับชงให้เพื่อนจ่ายบอลต่อให้เพื่อนเนี่ยครับอย่างช็อตเนี้ยก็พยายามที่จะพักบอลแล้วก็ไหลต่อให้เพื่อนไปจบสกอร์ มันก็จะวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้นะครับแล้วจนกระทั่งช่วงท้ายเกม นะก็คือช่วง นาที 90 นี่แหละตอนนั้นเนี่ยสโลเวเนียตามอยู่ที่1-2นะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นจังหวะที่ทางเชสโก้เนี่ยนะครับโมงชงต่อแล้วบอลมันไป โดนผู้เล่นของสวีเดนเชสโก้ก็เลยไม่ได้แอสซิสต์นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไปเข้าทางซานวิพอตนิก ยิงเข้าไปเนี่ยครับช็อตนี้นะครับเชสโก้โมงตั้ง นะครับแล้วก็เป็นวิพอตนิกได้ง้างเท้ายิง นะครับเบอร์ 18 นี่แหละเนี่ยครับเดี๋ยวดูอีกทีฮะเชสโก้โมงชงมานะครับแล้วก็เป็นวิพอตนิกเบอร์ 18 ได้ยิง นะครับก็เป็นเกมที่ถ้าพูดถึงเรตติ้ง คะแนนเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ให้เชสโก้เยอะ นะครับถึงขนาดที่เนี่ยแฟนบอลคนหนึ่งเนี่ยที่เขามาคอมเมนต์ในแอคทวิตเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าโอ้โหดูแล้วมันแบบเซ็งมากเลยนะครับคือแม้กระทั่งดูลูก assist ซึ่งจริงๆไม่ได้ assist ด้วยนะในหลายเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้ใส่ชื่อเชสโก้เป็นคน assist ด้วยเพราะบอลไปโดนฝั่งสวีเดนก่อน นะครับแต่จังหวะนั้นมันก็ดูแล้วทุลักทุเลมากๆซึ่งกล่าวโดยสรุปคือถ้าคุณดูภาพรวมทั้งเกมอ่ะคุณจะเห็นว่าเชสโก้ พยายาม drop ไปช่วยเพื่อนตลอดช่วยไม่ได้หรือว่าช่วยได้ค่อยว่าในทีนึงแต่ว่า ส่วนมากเขาใช้จังหวะประมาณ 60-70% ขึ้นไปในการพักบอลให้เพื่อนนะครับทางซ้ายทางขวาไอช็อตที่ผมบอกว่า cross สวยอ่ะก็คือจังหวะที่เขาไปด้านขวาแล้วก็ cross นะครับซึ่งพอเห็นพาดหัวแบบนี้บางท่านก็จะงงว่าอ้าวเฮ้ยเชสโก้มันต้องมาหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงประตูนี่ใช่ไหมแต่เอาจริงๆก็คืออย่างที่คุยกันไปนะครับด้วยความที่ทางสโลเวเนียเขามีศูนย์หน้าอีกคนคือสปอร่านะฉะนั้น ด้วยแท็กติกของทางผู้จัดการทีมด้วยนะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็น มิติที่เชสโก้ต้องออกไปด้านข้างนะครับเพื่อที่จะมา เพิ่มจังหวะการ cross เพิ่มจังหวะการเปิดบอลให้เพื่อนด้วยเราก็คิดซะว่า เห็นมิติของเชสโก้ในแบบที่ต่างออกไปนะครับก็เท่านั้นเองนะครับสโลวีเนียเนี่ย จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมอีกนัดบุกไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าฟอร์มของเบนยามินเชสโก้จะเป็นอย่างไรนะครับ อีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับแม้ว่าตลาดจะปิดแล้วก็ยังคงอัดคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ อังเจโล สติลเลอร์ครับนี่คือเรื่องที่โรมาโน่รายงานเข้ามานะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีรายงานที่เป็นข้อมูลที่บอกว่าสติลเลอร์เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดไปเรียบร้อยแล้ว โรมาโน่บอกว่าเรื่องนี้ไม่จริง ในตลาดซัมเมอร์ที่เพิ่งจบไปที่ผ่านมานะครับสติลเลอร์ไม่เคยใกล้เคียงกับการย้ายทีมเลย แม้ว่าจะเป็นความจริงที่ว่ามาดริดให้ความสนใจแต่ก็มีการพิจารณาสติลเลอร์เหมือนกับที่พิจารณาและติดตามนักเตะคนอื่นและมาดริดก็ยังไม่เคยติดต่อไปคุยกับชุดการ์ดด้วย ขณะเดียวกันครับโรมาโน่ก็บอกว่ามันมีรายงานที่เกี่ยวข้องกับแผนการว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าตัวเขาไปในวันสุดท้ายของตลาดนั่นก็ไม่ใช่เรื่องจริงอีกเช่นกันมันเป็น fake news โดยสิ้นเชิงครับ ไม่มีการเจรจาไม่มีการพูดคุยใดๆทั้งสิ้นผ่านทั้งฝ่ายนักเตะแล้วก็ผ่านทางสตุ๊ตการ์ท แต่ว่าในซัมเมอร์ปี 2026 เรื่องราวนี้มันอาจจะแตกต่างออกไป เขาบอกว่าพรีเมียร์ลีกและลาลิก้าเนี่ยอาจจะยังเป็นที่ที่ตัวนักเตะเปิดรับโอกาสในการย้ายออกไปเล่นนอกเยอรมันอยู่ฉะนั้นในอนาคตชื่อของซิลเลอร์จะเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากแน่ๆตัวของซิลเลอร์เองยังเปิดกว้างและรูเบน อโมริมก็ยังต้องการกลางตัวต่ำอยู่ในตลาดรอบต่อๆไปฉะนั้นอย่างที่พลาดไปเลยครับซิลเลอร์ก็ยังคงเปิดกว้างอยู่แล้วและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกของอังเกโล สติลเลอร์นะครับขณะที่เรื่องราวของมาคัส ไรชฟอร์ดโรมาโนยืนยันตัวเลข buying option นะครับหรือว่าเงื่อนไข ซื้อนะครับไม่ใช่บังคับซื้อนะครับเป็นออปชั่นซื้อนะครับอยู่ที่ราคา 30 ล้านยูโร เขาบอกว่าแรชฟอร์ดเคยเกือบย้ายไปบาร์ซ่าตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วแต่ก็อย่างที่ทราบกันนะว่าอันซูฟาติปฏิเสธการย้ายทีมออกไปในตลาดนั้นนะครับแรชฟอร์ดก็เลยไม่ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็ไปอยู่กับวิลล่าอยู่ครึ่งซีซั่นจนสุดท้ายก็ได้ไปบาร์เซโลนาในที่สุดนะครับเอาล่ะจริงๆยังมีข่าวอีกเพียบเลยนะครับก็มีเรื่องราวของคอบบี้เมนูด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวด้วยนะครับซึ่งไม่ใช่แองเกโลซิลเลอร์เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วแต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับทางผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับเหมือนเราพกข้าวมันไก่ติดตัวตลอดครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นขนมซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มจิ้มจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้งคู่นะครับหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ที่ BKY Official Store TikTok Shop ทางตรามือ Official แล้วก็เช่นกันที่ Gourmet Market Top Foodland Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อ Jiffy ครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่ขอบคุณเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งยอดขายอันดับหนึ่งของไทยครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SAFETECH ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมมิ่งขอบคุณ Suzuki Fronx นะครับสแกน QR Code กันครับแล้วก็โดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon ครับสิทธิพิเศษเฉพาะคุณครับรับฟรีบัตรน้ำมัน 3,000 บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน 24 กันยายนแล้วก็รับรถภายใน 30 พฤศจิกายนครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือว่าที่ suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับเอาล่ะเมื่อสักครู่พูดถึงข่าวของสติลเลอร์ไปแล้วไปว่ากันที่เรื่องราวของคอบบี้เมนูกันบ้าง นะครับเป็นรายงานเข้ามานะครับจากทาง Manchester Evening News ครับ ผู้สื่อข่าวที่รายงานคืออาศักซีโรชานเขาพูดถึงเรื่องของคอบบี้เมนูว่าตอนนี้เนี่ยคอบบี้เมนูเนี่ยนะครับกำลัง พยายามมุ่งมั่นสร้างผลงานเพื่อพิชิตใจรูเบนอโมริมให้ได้ แล้วก็พยายามที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมให้ได้ครับหลังจากที่อย่างที่ทราบกันไม่สามารถย้ายจากทีมได้ในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทางซีโรชานบอกว่าระหว่างช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยเมนูยังคงทำงานหนักครับแม้ว่าจะพลาดการมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษสำหรับการคัดเลือกฟุตบอลโลกเดือนกันยายน โดยเมนูเนี่ยโพสต์ลง Instagram เมื่อวันศุกร์ว่า nothing pretty นะครับก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้สวยงามเสมอไป นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมาพร้อมกับความยากลำบากอะไรแบบนี้ พร้อมกับภาพหลายภาพระหว่างการฝึกซ้อมแล้วก็ฟิตเนส โพสต์นั้นครับได้รับคอมเมนต์จากนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเลนี่โยโร จอชัว เซิร์กซี ขณะที่บรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีม แพทริก ดอกูก็มากดหัวใจให้ด้วย ก่อนหน้านี้อโมริมได้กระตุ้นให้เมนูสู้เพื่อตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ หลังจากที่ไม่ได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งเมนูก็หวังว่าเขาเนี่ยจะได้รับบทบาทสำคัญในเกมถัดไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในวันที่ 14 กันยายนครับ เจ้าตัวก็ยังมีความทรงจำที่ดีกับเกมนี้อยู่นะครับ เพราะว่าเคยยิงประตูในรอบชิง FA คัพปี 2024 ที่แมนยูไนเต็ดชนะทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาตอนนั้นก็อย่างที่ทราบกันชนะไป 2-1 ในตอนที่เอริกเทนฮากคุมทีมอยู่นะครับ เอาล่ะ ก็ต้องมารอดูกันต่อไป ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็ยังคงให้กำลังใจคอบบี้เมนูกันอยู่นะครับ ตามที่สัญญาเอาไว้มีข่าวซื้อขายมาฝากกันอีก 2 ข่าว ไปเริ่มกันที่เรื่องราวนี้ครับของ Give Me Sport รายงานเข้ามาว่า Manchester United เล็งคว้าตัวเซโนดิบาสก่อนตลาดซื้อขายเดือนมกราคม เซโนดิบาสคือใครครับเซโนดิบาสนะครับเป็นผู้เล่นจาก Sporting Lisbon ซึ่ง ว่ากันแบบตรงๆนี่แหละครับเซโนดิบาส คือผู้เล่นของ Sporting ที่ ว่ากันว่ามันอยู่ในแผนงานของรูเบน อโมริมครับ คือในปี 2021 ถึง 2024 เนี่ย เซโนดิบาสเป็นนักเตะของทางอันเดอร์เลช นะครับ แล้วจากนั้น นะครับดิบาสเนี่ยก็ย้ายมา ร่วมทีม Sporting Lisbon นะครับในช่วงกรกฎาคมปีที่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเซโนดิบาสมีเวลาในการเล่นภายในการดูแลของรูเบน อโมริมอยู่แป๊บหนึ่ง นะครับก่อนที่อโมริมจะโยกมาทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่ทราบกันปัจจุบันเนี่ยดิบาสก็ยังเล่นให้กับ Sporting Lisbon อยู่นะครับโดยที่ผู้สื่อข่าวอย่างแดนนี่รัสครับก็ฟังหูไว้หลายๆหูนะ ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบรรจุชื่อของดิบาสนะครับไว้ในลิสต์เป้าหมายเสริมทีมระยะยาวครับหลังจากผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเริ่มวางแผนเสริมทีมในอนาคตแล้วแม้ว่าตลาดซัมเมอร์เพิ่งจะปิดตัวไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดเนี่ยวางแผนที่จะติดตามฟอร์มการเล่นของดิบาสอย่างละเอียดนะครับโดยที่มองว่าเขาเป็นกองหลังที่อาจจะเข้ามาวางรากฐานในระบบการเล่นของอาโมริมได้ซึ่งรัสเนี่ยซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวที่รายงานข่าวนี้นะครับก็ระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยเปิดกว้างต่อการกลับมาร่วมงานอีกครั้งครับเพราะว่าดิบาสมีจุดเด่นที่ลูกกลางอากาศจนถูกขนานนามว่าเป็นตอม่อหรือว่ายักษ์ใหญ่โคลอสซัสนะครับภาษาอังกฤษว่าแบบนั้นคือยักษ์ใหญ่ปักหลั่นนะที่ยากจะต่อก่อน อย่างไรก็ตามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจำเป็นต้องทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวดิบาสเพราะว่าดิบาสมีค่าฉีกสัญญาราวๆ70 ล้านปอนด์ แล้วสปอร์ติ้งก็ไม่ต้องการปล่อยตัวเขาออกไปด้วยค่าตัวที่ต่ำกว่ากลางฤดูกาลครับแหล่งข่าวของ Give Me Sport เปิดเผยนะครับว่าอโมริมจะไม่ดึงนักเตะเก่าจากสปอร์ติ้งกลับมาเว้นแต่ว่าเขาจะมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นทำให้ทีมสเกลของสโมสรต้องเฝ้าติดตามฟอร์มของดิบาสอย่างต่อเนื่องและแมนยูไนเต็ดก็ตระหนักดีนะครับว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยส่วนตัวของดิบาสเพราะว่าสัญญาปัจจุบันเนี่ยดิบาสรับค่าเหนื่อยน้อยกว่า 17,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ว่าสถานการณ์มันจะซับซ้อนเล็กน้อยเพราะว่าสัญญาของดิบาสยังเหลือเกือบ4ปีและสปอร์ติ้งมีประธานจอมเขี้ยวที่ชื่อเฟเดริโก วารันดาสครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันแมนยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจมอร์เทนยูมานอยู่ด้วย ดิบาสไม่ใช่ชื่อเดียวนะครับของสปอร์ติ้งที่แมนยูไนเต็ดสนใจ ทางดานนี่รุสยังบอกต่อนะครับว่าแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะเสริมแนวรับในตลาดเดือนมกราคมหรือเปล่าแต่ว่าตามรายงานของ Give Me Sport สโมสรต้องการเตรียมความพร้อมเพื่อให้สามารถเดินหน้าได้ทันที ถ้าผลงานแนวรับไม่มั่นคงในช่วงหลายเดือนข้างหน้าครับนอกจากนี้แหล่งข่าวเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเจรจาอย่างจริงจังเพื่อที่จะขายอันเดรโอนาน่าแล้วก็อัลไทบายินดีหลังจากที่ทั้งคู่ไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับรูเบน อโมริมได้ว่าเหมาะสมกับการเป็นมือหนึ่งโดยที่จะมีคนเดียวเท่านั้นระหว่างโอนาน่าหรือบายินดีได้รับอนุญาตให้ย้ายออก เพราะว่าตลาดตุรกียังไม่ปิดตลาดของ ซาอุดิอาระเบียก็ยังไม่ปิดเหลือเวลาอีกประมาณ1สัปดาห์ตีรวมๆแบบนี้ก็น่าจะมาลุ้นกันครับว่าสุดท้ายจะเป็นโอนาน่าหรือบายินดีที่จะย้ายออกไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อีกหนึ่งข่าวก็ฟังหูไว้หลายๆหูเหมือนกันนะครับหลายๆหูเลยคือช่วงนี้ตลาดมันปิดนะครับ ผู้สื่อข่าว tier สูงๆบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้รายงานอะไรที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังเท่าไหร่เอาเป็นว่าฟังข่าวช่วงนี้ก็ฟังเพลินๆไปนะครับรายงานเข้ามาจากทางนาโชเอสเตรลาโดมิงเกสมอมเปล เป็นผู้สื่อข่าวสายสเปนจาก ฟิชเคสนะครับซึ่งฟิชเคสก็เอาเป็นว่าฟังเพลินๆฟังแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งที่จะคว้าไมค์เมยองของเอซีมิลานในซัมเมอร์หน้าเพื่อมาแทนอันเดรโอนาน่าซึ่งไม่รู้ว่าจะย้ายออกไปในช่วงเดือนนี้หรือเปล่านะครับ โดยที่สัญญาของเมยองเนี่ยจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าการได้ตัว เขามาฟรีๆถ้าได้ในช่วงซัมเมอร์หน้าก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งในขณะนี้เมยองก็ยังไม่สามารถต่อสัญญากับเอซีมิลานได้สำเร็จ ก็คงจะต้องมารอดูต่อไปเพราะว่าในบางแหล่งก็บอกว่าเชลซีเองก็ยังให้ความสนใจไมค์เมยองอยู่เช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะ นี่คือเรื่องราวประมาณนี้ที่นำมาฝากกัน นะครับ ข่าวสารก็อาจจะ มีไปแบบชิลๆนะครับเพราะว่าอันนี้ว่าตามตรงตลาดก็ปิดไปแล้วฟุตบอลก็ไม่มีเตะนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดก็ตามที่รู้สึกว่าเอ้ยวันหนึ่งเรารักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเราอยากจะฟังเรื่องราวของทีมก็ยังไงมีคลิปนี้นะครับอาจจะทำให้ หลายท่านแก้เหงากันไปคือถามว่าเชสโก้เล่นได้สุดยอดไหมมันก็ไม่นะครับแต่ว่าเอาว่านำตรงมันก็มีจังหวะครอสสวยๆมีจังหวะที่ ใช้คำว่าจริงๆถ้าไม่โดนผู้เล่นสวีเดนก่อนน่าจะได้แอสซิสต์ลูกนั้นจะจังหวะโหม่งชงให้เพื่อนทำประตู นะครับส่วนเรื่องของเมนูเรื่องของ สองนักเตะที่มีข่าวนะครับก็เดี๋ยวว่าต่อไปรวมถึงแองเกโลสติลเลอร์ผมว่าจริงๆอ่ะ การที่สติลเลอร์มาติดทีมชุดใหญ่ทีมชาติเยอรมันน่ะนะครับ มันเป็นเรื่องที่สามารถบอกได้ว่าอย่างน้อยตัวสติลเลอร์ก็มีของนะคือเราไม่สามารถจะ บอกได้ว่าโอ้โหเล่นแย่เกมเดียวแล้วก็นักเตะห่วยเลยมันก็คงไม่ใช่นะครับแต่ก็ไม่ได้อวยว่าเก่งมากนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับอังเจโล สติลเลอร์อ่ะประมาณนี้ครับทุกท่านที่คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งส่งความเห็นส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้ขอให้เป็นคอมเมนต์ที่ เมตตากรุณาเจ้าของช่องกันหน่อยนะครับจริงๆติติงได้เลยถ้าสมมติว่าผมข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดเขียนบอกได้ นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกกัน นะถ้าสมมติว่า <laughs> ส่งมาแล้วให้เจ้าของช่องอ่านแล้วก็รู้สึกว่า นะครับถ้าจะเป็นคำพูดที่ใช้คำว่าเฮ้ยวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่เอาแซะขอแค่นี้ <laughs> จริงๆแซะก็ได้แหละนะไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่ว่า อยากให้ช่องเรามันเป็นช่องที่คุยกันแบบสบายๆคุยด้วยเหตุผลได้บอกเป็นแบบนี้จะดีกว่า นะครับขอบพระคุณมากๆวันนี้วันเสาร์ครับก็ใช้เวลาวันเสาร์ของทุกท่านให้มีความสุขนะครับพักผ่อนกันให้เต็มที่แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์มาสู้กันใหม่นะครับในสัปดาห์ใหม่ของการทำงานประมาณนี้ครับเราเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปมาอย่างสม่ำเสมอขอบคุณที่ยังให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กันครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ